ต้องบอกว่าล่าสุดปิ่น เก็จมณีนั้นก็ได้โพสต์เพลงสุดกินใจผ่านสตอรี่หลังลือหย่าเจเจตรินกลับไปใช้นามสกุลเดิม กลายเป็นประเด็นใหญ่เมื่อมีคำใบ้ในเพจจับโป๊ะดารา มีคู่รักดาราเซ็นใบหย่าซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าทำเอาชาวเน็ตต่างโยงไปที่เจตริน ปิ่น เก็จมณี ซึ่งผ่านมาสักระยะทั้งคู่ก็ยังไม่ได้ออกมาชี้แจงแต่อย่างใดจนกระทั่งในเวลาต่อมาได้มีชาวเน็ตจับสังเกตนามสกุลปิ่น เก็จมณีที่ได้ส่งพวงหรีดไปให้คุณแม่โบชยาดาในงานขาวดำซึ่งได้ส่งไปในนามเก็จมณีพิชัยรณรงค์สงครามซึ่งเป็นนามสกุลเดิมปิ่น เก็จมณีในขณะที่ทางด้านเจเจตรินส่งพวงหรีดแยกไปในนามเจตรินวัฒนศิลป์ซึ่งงานนี้ยิ่งทำเอาบรรดาขาเผือกสงสัยหนักว่าทั้งคู่อาจจะเป็นคู่รักเซ็นใบหย่าจริงๆตามข่าวและล่าสุดปิ่น เก็จมณีนั้นก็ได้โพสต์เพลงสุดกินใจชัดเจนมากหลังลือหย่ากลับไปใช้นามสกุลเดิมโดยเธอนั้นได้โพสต์สตอรี่ขณะอยู่ในห้องพร้อมใส่เพลงคนที่ไม่เข้าตาโดยมีเนื้อหาดังนี้จะมีใครใครรักคนหน้าตาอย่างฉันที่มันธรรมดาไม่เข้าตาเหมือนใครๆจะมีใครใครไหมที่จะมองแต่หัวใจจะมีใครเข้าใจรักกัน